ทีมสัตวแพทย์จากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชช่วยกันปั๊มหัวใจช้างป่าอุทยานแห่งชาติกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์บาดเจ็บตั้งแต่วันที่ สิบ ธันวาคมแต่ไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้ค่ะหลังจากนั้นได้ประสานเจ้าหน้าที่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สิบสี่ ค่ายพระมงกุฎเกล้า ตำบลห้วยทรายอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์มาตรวจหาวัตถุด้วยเครื่องสแกนโลหะตามตัวช้างพบโลหะทั้งหมด ยี่สิบห้า จุดนะคะ ผลจากการผ่าชันสูตรโดยใช้เครื่องสแกนโลหะพบกระสุนปืนลูกซองเบอร์ สิบสอง สี่สิบ เม็ด ลูกกระสุนปืนขนาดจุดสองสอง สองเม็ด แล้วก็กระสุนลูกปลายอีกหนึ่งเม็ด พบกระสุนอยู่ตามจุดสำคัญค่ะทั้งบริเวณใต้เบ้าตาสองลูกซึ่งเป็นเหตุทำให้ตาขวาอักเสบมองไม่เห็นมีลักษณะเป็นฝ้าขาวส่วนขาหน้าด้านซ้ายเจอกระสุนอยู่ในกระดูกสามเม็ดมีหนองในข้อกระดูกจำนวนมากแล้วก็กระสุนอีกสามสิบแปดเม็ดกระจายอยู่ทั่วลำตัวทั้งบริเวณงวงใต้รักแร้แล้วก็ลำตัวนะคะต้องมีการตรวจสอบหาสาเหตุกันด้วย
คือเจ้าหน้าที่สันนิษฐานสาเหตุการตายนะครับเกิดจากสภาพที่พบดังกล่าว ทำให้อวัยวะภายในล้มเหลวซึ่งก็สัมพันธ์กับผลค่าโลหิตวิทยาที่ส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการนะครับพบว่ามีค่าเม็ดเลือดแดงค่าเม็ดเลือดขาวค่าตับแล้วก็ค่าไตผิดปกติ จึงเป็นสาเหตุทำให้ช้างป่าตายนะครับเจ้าหน้าที่จึงได้ร่วมกันทำพิธีก่อนฝังกลบซากช้างตามหลักวิชาการ ส่วนสาเหตุการถูกยิงก็อยู่ระหว่างการสอบสวนอยู่ครับ คุณผู้ชม